สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามานั่งรถไฟจิ๋วรถไฟจิ๋วนี่ให้ดูให้ดูให้ดูรถไฟจิ๋วไม่เห็น อยู่ที่สกายวอร์คเขาค้อนะคะ ทุกคน เอ่อมีค่าเข้าเท่าไหร่นะ
หน่อย
หืม
ค่าเข้าเท่าไหร่นะ
แปดสิบบาท
แปดสิบหรอ ค่าเข้าแปดสิบบาททุกคน ถ้าเกิดว่าเจ็ดสิบขึ้นไปอ่ะสี่สิบบาท เออประมาณนี้ แล้วก็
ตากล้องฝั่งนู้นอีกนะคะ
มาซื้อตั๋วรถไฟ รถไฟ รถไฟนี่ซื้อตั๋วเท่าไหร่นะคะ
ที่นั่งละห้าสิบบาท
อ่ารถไฟเนี่ยที่นั่งละห้าสิบบาทค่ะทุกคนมาซื้อตั๋วแล้วก็นั่งรถไฟแบบนี้นะคะ
ขณะรถไฟวิ่งนะคะ ลูกค้านั่งตัวตรงๆนะคะ ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาไม่สลับที่นั่งกันนะคะ
โอเค ไม่สลับที่นั่ง ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาไปรถไฟจะไปแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวรถไฟพลิก
ทุกคนรถไฟไปแล้วค่ะ รถไฟไปแล้ว อ้าว นี่อันนี้ของเด็กเล่น อันนี้คนคนเราคงไปนั่งไม่ได้แล้วล่ะทุกคน
เฮ้ยมันมันสะดุดสะดุดที่นั่งตึ๊ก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 เหมือนรถไฟจริงเลยว่ะ
เออหมอนหมอนหมอน เอออ้าวรถไฟไม่ค่อยวิ่งเลยมันหนักหรือไงก็ไม่รู้
รถไฟวิ่งไปจูราสสิกพาร์ค
เออ นี่
เราจะวิ่งไปจูราสสิกพาร์คนะครับ
นี่
เจอแล้ว
แหว
เจอแล้วทีเล็กทีเล็กมาแล้วทีเล็กมาแล้ว
รถไฟเขาช้าหรือว่าเขาเขามีรับน้ำหนักเยอะ อ่านี่
เจอคุณนายจิตสุภาเข้าไปร้อยกิโล
โอ้ยคือเวอร์
สงสารรถไฟมากเลยค่ะตอนนี้
รถไฟอืดเลย
ถ้ารถไฟพูดได้นะคะ ก็จะพูดคำว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ทางแล้วก็เจอลาบูบูไปเรื่อยๆนะคะ
เอาเหรอคะ
ลาบูบู ลาบูบู
อันนี้คือเราบูบูตลอด
ค่ะ ลาบูบูตลอดทางเลย ว่าไงจ๊ะลาบูบู โอ้ย อ่า คราวนี้ รถไฟลอดอุโมงค์ค่ะ ลอดอุโมงค์อ้าวเร็วนี่ อ๋อ
ว้าวว้าวว้าว
มีตุงด้วย มีตุงด้วย มีตุง
เรามาทำอะไรกันเนี่ย พี่หนุ่มเรามาทำอะไรกันเนี่ยตลกดีอะ
รถไฟเข้าอุโมงค์
ที่สกายวอร์คเขาค้อนะคะ ทุกคนเขามีที่พักด้วยนะ นี่ที่พักเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็รถไฟก็วิ่งไป
เข้าเข้าอุโมงค์อีกแล้วเข้าอุโมงค์
เข้าอุโมงค์แล้ว เข้าอุโมงค์มีสวนผักด้วยนะคะ นี่มีสวนผักปลูกสวนผัก อ่า
ใบเหมือนใบพริกเลยเนี่ย
พลิกแน่เลย
ชิมไหมชิมไหม
ลาบูบูตลอดทั้งทางเลยค่ะทุกคน ตลอดทาง
โอ้หมูเด้ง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 
อืม มีหมูแดงด้วย หมูแดงหมูแดง
เด้งเด้ง นี่
โอ้ย
อันนี้อะไรวะเดี๋ยวนึกชื่อไม่ออกลืมแล้ว
อะไรนะ อะไรที่ชื่ออะไรนะ อ่า อะไรวะ ฮะ อ๋อ อ่าพี่นิด
เมียดูด้วย
ต้องตายก่อนไง
ลอดใต้ท้องช้างลอดใต้ท้องช้างว้าว
รอดท้องช้าง
อาภูทับเบิกถึงภูทับเบิกแล้วค่ะ
แล้วก็พูดกับเมียคะเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้มีลูกมีมีลูกมีลาอะไรนะหมูเด้งแล้วก็มีพ่อกับแม่หมูเด้งด้วย
หมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งเพียบ หมูเด้งเพียบ ลาบูบูลาบูบู
เท่าไหร่
<laughs> อ้าว ลอดอุโมงค์อีกแล้วลอดอุโมงค์นี่ทางเก่าเนอะ
ทางเก่าค่ะเรากำลังจะกลับสถานีแล้วค่ะ
ทาง เราจะกลับแล้ว เขาก็พาเรา
เข้าอุโมงค์แล้วโอ้ยมีอุโมงค์ผีหลอกด้วยนี่
ว้าว
เนาะมีผีห้อยอยู่ข้างบนน่ะ
<laughs>
แล้วผีเราทำยังไงคะ ถ้าผีเราทำไงคะ
<laughs>
จับหัวค่ะ กันแล้วกันอย่าให้มันกัด เราบอกว่า
กลัวผีจับหัวอย่างเดียว
ถ้าผีจับหัวทำไงคะ
กลัวผีจับ
เราหันหัวสู้ผีค่ะ
อ่าใช่ใช่กลัวผีจับหัวเราเอาเอาอะไรนะหันหัวสู้ผี
หันหัวสู้ผีค่ะ
ต้องต้องบนและด้านบนนู้นเป็นสกายวอล์กนะคะ
การขึ้นด้วยนะคะ จัดระเบิดที่ก็ได้
นู้นสกายวอล์กค่ะใครอยากจะเดินก็สามารถขึ้นไปเดินได้นะ
ทดทดสอบกำลังใจ
เออสกายวอล์กสกายวอล์ก
ถ้าถ้าใครขึ้นแสดงว่าไม่กลัวเมีย
ทุกคน
ตอนนี้นมสดครับ
ค่าบัตรที่เข้ามาตรงครั้งแรกนะคะ เข้ามาบัตรตรงนั้นเนี่ย เราสามารถนำบัตรนะมาเป็นส่วนลดของเครื่องดื่มได้นะคะ เข้าไปในคาเฟ่นะคะ แล้วก็มาสั่งเครื่องดื่มเขา
ใบละสิบบาทใช้ส่วนลด
ลดได้ใบ หนึ่งเออสิบบาทนะคะ นะ
กาแฟแก้วละเก้าสิบ
อ่ากาแฟก็สมมติว่าเนี่ยอย่างแก้วเนี้ยเราซื้อมาหนึ่งร้อยก็ลดไปสิบบาทเหลือเก้าสิบบาทค่ะทุกคน
เก้าสิบบาท
นะคะ เสร็จแล้วทุกคนก็ประมาณสิบนาที โดยประมาณนะ นั่งรถไฟเนี่ยประมาณสิบนาที ก็จะกลับมาที่เก่า อืม นี่ไงรถไฟจิ๋วเนี่ยรถไฟจิ๋ว รถไฟจิ๋วเป็นแบบเนี้ยรถไฟจิ๋ว เนี่ยเห็นปะโปรแกรมเห็นปะ อ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนที่นั่งรถไฟจิ๋วที่เอ่อเขาสกายวอล์คเขาค้อนะคะ ประมาณนี้โอเค ใครเข้ามาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ